I need somebody who can love me at my worst.
ครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมา
Perfect, but I
หมาไซบีเรียนน้องหมากันนะครับผมเพราะว่าวันนี้
It's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst.
จะปล่อยน้องโพนี่กันก่อนนะครับผม ไปโพนี่ไป ไปโพนี่มานี่มา พาน้องหมาวิ่งครับไปโพนี่ไปโพนี่มานี่ครับ ไปไป ผมครับก็ปล่อยโพนี่ครับโพนี่ก็ชอบวิ่ง โพนี่มานี่เลย โพนี่เรามาข้างล่างนี่ นะครับก็จะปล่อยขี้เยี่ยวเป็นเวลานะครับปล่อยเช้าปล่อยเช้าก็ปล่อยเย็นนะครับ ครับหมาก็จะขี้เยี่ยวเป็นเวลานะครับ นี่ครับก็จะวิ่งโพนี่มาโพนี่มาโพนี่มานี่ มานี่ หานี่เลย เอา ไปไปลงไป ครับจะพาเขาวิ่งออกกำลังกาย ทุกเช้าเย็นนะครับ มาโพนี่มาเลย อันนี้ชื่อน้องโพนี่ครับ นี่นะครับผมมี นะครับก็จะปล่อยขี้ปล่อยเยี่ยวประจำ ปล่อยขี้ปล่อยเยี่ยวประจำทุกเช้าเย็นนะครับผม นะครับ ก็ปล่อยโพนี่ก็ชอบวิ่ง โพนี่มานี่เลย โพนี่มาข้างล่างนี่ นะครับก็จะปล่อยขี้เยี่ยวเป็นเวลานะครับปล่อยเช้าปล่อยเช้าก็ปล่อยเย็นนะครับ ครับหมาก็จะขี้เยี่ยวเป็นเวลานะครับ นี่ครับก็จะวิ่งโพนี่มาโพนี่มาโพนี่มานี่ มานี่ หานี่เลย ไปไปลงไป ครับจะพาเขาวิ่งออกกำลังกาย ทุกเช้าเย็นนะครับ โพนี่มาเลย อันนี้ชื่อน้องโพนี่ครับ นี่นะครับผมมี นะครับก็จะปล่อยขี้ปล่อยเยี่ยวประจำ ปล่อยขี้ปล่อยเยี่ยวประจำทุกเช้าเย็นนะครับผม นะครับ ตัวนี้โตแล้วนะครับตัวนี้ชื่อโพนี่นะครับ จะปล่อยกิน จะปล่อยขี้ปล่อยเยี่ยวนะครับนางกำลังขี้นะครับผม นะครับโพนี่นะครับน้องโพนี่ มาสวัสดีตอนเช้า ชีเอ๊ะ เอ๊ะดู ชี นี่แม่สาวโพนี่ครับ แม่พันธุ์นะครับ แม่สาวโพนี่ ต่อไปโพนี่ครับไป ยืนสวยหน่อย ครับก็ปล่อย ชอบวิ่ง โพนี่มานี่เลย โพนี่มาข้างล่างนี่ นะครับก็จะปล่อยขี้เยี่ยวเป็นเวลานะครับปล่อยเช้าปล่อยเช้าก็ปล่อยเย็นนะครับ ครับหมาก็จะขี้เยี่ยวเป็นเวลานะครับ ครับก็จะวิ่งไปโพนี่มาโพนี่มาโพนี่มานี่ มานี่ มานี่เลย เอา ไปลงไป ครับเราก็วิ่งออกกำลังกาย ทุกเช้าเย็นครับ โพนี่มาเลย อันนี้ชื่อน้องโพนี่ครับ นี่นะครับผมมี นะครับก็จะปล่อยขี้ปล่อยเยี่ยวประจำ ปล่อยขี้ปล่อยเยี่ยวประจำทุกเช้าเย็นนะครับผม นะครับก็จะทำแบบนี้นะครับ ไหนใครจะไปเที่ยวไหน ใครจะไปเที่ยวเด้อยกมาเลยไปเที่ยวไหนดีวันนี้โพนี่ โพนี่จ๋าหนูจะไปเที่ยวไหนครับวันนี้ ไหนหนูจะไปเที่ยวไหนดีมาตรงเลงตรงเลงตรงเลง โพนี่จะไปไหนจ๊ะ โพนี่จะไปไหน โพนี่จะไปไหนลูกจะไปไหนโพนี่เร็วเสียงสวยแล้วโพนี่แย้โพนี่อยู่ไหนจ๊ะไหนไหนเขาเรียกหาโพนี่ไหนคะไหนเร็วเอามาดูจูกระดูมาเฮ้ยตันเอ้ย
มีเปลอะไรดูตรงนั้น ดูตรงนี้
Nice and nice to know ya, let's do it again. How we did it on a one.
มีเปลอะไรดูตรงนั้น ดูตรงนี้
โพนี่จะไปไหนจ๊ะ โพนี่จะไปไหน โพนี่จะไปไหนลูกจะไปไหนโพนี่เร็วเสียงสวยแล้วโพนี่แย้โพนี่อยู่ไหนจ๊ะไหนไหนเขาเรียกหาโพนี่ไหนคะไหนเร็วเอามาดูจูกระดูมาเฮ้ยตันเอ้ย โพนี่ โพนี่ไปไหนครับ โพนี่ไปไหนครับโพนี่ ไปเร็ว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 เร็ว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  go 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 ไหนใครจะไปเที่ยวไหน ใครจะไปเที่ยวเด้อยกมาเร็วไปเที่ยวไหนดีวันนี้โพนี่ โพนี่จ๋าหนูจะไปเที่ยวไหนคะวันนี้ ไหนหนูจะไปเที่ยวไหนดีนะตรงเลงตรงเลงตรงเลง โพนี่มา โพนี่ โอเคเก๊กสวยหน่อยโพนี่เร็วสวยๆเร็ว ยิ้มหวานเลิศ สวยไหมเอ่ย กินข้าวกินข้าวสิกินเลย เป็นไงอยู่ในกรงโพนี่เนาะ สร้อยจะชิดไม่ชิด โพนี่มาสิโพนี่ทักทายหน่อยเร็ว โพนี่โพนี่ทักทายหน่อยเร็วโพนี่น้องโพนี่ทักทายหน่อยโพนี่หน่อยส่งเสียงหน่อยเร็วส่งเสียงหน่อย ออกบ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 อกหน่อย เร็วเร็ว อันนี้แม่สาวโพนี่ครับ นี่ครับ เข้าไปโพนี่เข้าไป ยิ้มสวยหน่อย ก็ปล่อยโพนี่ น้องบี โพนี่มานี่เลย โพนี่มาข้างล่างนี่ ครับก็จะปล่อยขี้เยี่ยวเป็นเวลานะครับปล่อยเช้าปล่อยเช้าก็ปล่อยเย็นนะครับ ครับหมาก็จะขี้เยี่ยวเป็นเวลา นะครับก็จะวิ่งโพนี่มาโพนี่มาโพนี่มานี่ มานี่ มานี่เลย ไปไปลงไป วิ่งออกกำลังกาย เช้าเย็น เอาโพนี่มาเลย อันนี้ชื่อน้องโพนี่ ครับ ก็จะปล่อยเยี่ยวก็ปล่อย ปล่อยขี้ปล่อยเยี่ยวก็จะปล่อยเช้าเย็นนะครับ ครับ